ครับสวัสดีเพื่อนๆ พี่ๆ พ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะครับ เอาใจนะครับ สายสมุนไพรสายเขียว วันนี้นะครับผมจะมาสอนวิธีนะครับ ต้มน้ำสูตรผลไม้ที่ทำขายครับที่กำลังฮิตยอดฮิตตอนนี้เลย เดี๋ยวผมจะมาสอนทั้งต้มกินเองนะครับ หรือว่าต้มทำขายเนี่ย สูตรเป็นยังไงบ้างนะครับ เดี๋ยวมาดูกัน อย่างแรกนะครับ ผมใช้หม้อ สิบสอง ลิตรนะครับผม อย่างที่สองนะครับ ใบครึ่งโลนะครับผม โดยที่เราเนี่ยใส่ใบลงไปเลยนะครับ ครึ่งโลแบบไม่ต้องยีนะครับ เพื่อนๆย้ำไม่ต้องยี ให้มันเข้มข้นเลยนะครับ ใบครึ่งโลนะครับ ใส่หม้อ สิบสอง ลิตรนะครับ และเติมน้ำให้เต็ม โอเคจากนั้นนะครับ ก็เติมน้ำให้เต็มเลย สิบสอง ลิตรเอาให้ท่วมๆนะครับ เพื่อนประมาณขีด หรือถ้าเพื่อนๆนะครับ มีหม้อเบอร์ไหนเนี่ย ก็ลองคำนวณอัตราส่วนดูนะครับผม ถ้าต้มกินเนี่ย ผมแนะนำนะครับ ใส่น้ำสองลิตรนะ กับใบหนึ่งขีดนะครับผม น้ำสองลิตรใบหนึ่งขีด ถ้าเพื่อนๆไม่ได้ทำเป็นสูตรขายนะครับ เป็นสูตรกิน ก็ทำใบหนึ่งขีด น้ำสองลิตรนะครับ ผมใส่หม้อทั่วไปได้เลย หลังจากนั้นนะครับผมก็เปิดแก๊สนะครับ เอาไฟแบบแรงสุดเลยนะเพื่อนๆ เอาแบบเต็มพิกัดอะน้ำประมาณนี้นะครับ เสร็จแล้วปิดฝา ปิดฝาหม้อเสร็จแล้วเนี่ย จับเวลาไว้นะครับเพื่อน สี่สิบนาทีนะครับ พอสี่สิบนาทีแล้วเนี่ย ให้เพื่อนๆนะครับ เบาไฟนะ เบาไฟให้มันเหลือครึ่งหนึ่งประมาณนี้ อีกสิบนาที ทั้งหมดเราจะต้มห้าสิบนาทีนะครับเพื่อนๆ ก็คือต้มไฟแรงเนี่ยสี่สิบนาที ต้มไฟอ่อนสิบนาที ก็จะเสร็จ ตอนนี้ผมขอเปิดไฟแรงไว้ก่อนนะครับ นี้เราก็อยู่กันที่แมคโครนะครับเพื่อนๆ เดี๋ยวผมจะพามาดูน้ำหวานที่เราจะใช้ในวันนี้ รสที่ติดตลาดเลยนะเพื่อนๆ ที่คนชอบกันและกินเยอะมากเนี่ย ก็คือองุ่น มีสตรอเบอรี่นะครับ ยอดฮิตเลยก็คงจะเป็นแอปเปิลนั่นเอง เดี๋ยววันนี้เราจะลองทำแอปเปิลกันนะครับผม อันนี้ก็น้ำหวานผมซื้อไว้แล้ว สิ่งที่ขาดไม่ได้อีกอย่างเลยนะครับผม นี่นั่นเองน้ำเชื่อมมิตรผลนะครับผม มันจะช่วยให้น้ำเราเนี่ยมีความหอมอร่อยนัวขึ้น คือผมไม่ได้คิดไปเองนะ พอลองกินแล้วแบบเปรียบเทียบดูเนี่ย รู้เลยว่าใส่น้ำเชื่อมเนี่ยอร่อยกว่า เดี๋ยวผมจะเลือกเป็นตัวนี้แล้วกัน หนึ่งจุดแปด ลิตร แปดสิบสาม บาท ถ้าเพื่อนๆเนี่ยไม่อยากใช้น้ำเชื่อมนะครับ มันเปลืองงบไปเนี่ย เพื่อนๆสามารถใช้เป็นน้ำตาลมิตรผลแทนได้นะครับผม น้ำตาลมิตรผลเนี่ยมันจะเม็ดเล็กนะเพื่อนๆละลายง่าย ถ้าเราใส่น้ำต้มเนี่ย ไปนะครับผม เตรียม น้ำผลไม้ติ่งฟงที่ผมซื้อมาเมื่อกี้นะครับผมขวดหนึ่งก็ประมาณเจ็ดสิบกว่าบาทนะเพื่อนๆ แล้วก็ใช้หม้อเนี่ย หม้อแกงหม้อทั่วไปนะเพื่อนๆเบอร์ยี่สิบหกนะครับผมตวงน้ำห้าลิตรหรือเพื่อนๆนะครับใช้หม้ออย่างอื่นก็ได้ครับผมหม้อข้าวหม้อซึ้งได้หมดนะเพื่อนๆ ตวงน้ำใส่ลงไปห้าลิตรนะครับผมแล้วก็ตั้งเตาได้เลย เปิดไฟแรงสุดนะครับเพื่อนๆต่อมานะครับพอน้ำเดือดแล้วนะครับเพื่อนๆ ให้ใส่นะครับน้ำผลไม้ติ่งฟงลงไปเลย ให้หมดขวดเลยนะเพื่อนๆ อันนี้เป็นสูตรนะครับสำหรับทำขาย ถ้าสูตรที่ทำกินเองที่บ้านใส่หม้อเนี่ยเดี๋ยวผมจะบอกอีกทีนะครับ ใส่ให้หมดขวดเลยนะเพื่อนๆ แล้วก็คนนะครับผม ถ้าเพื่อนๆไม่มีทัพพีคนเนี่ยมันจะไหม้ก้นหม้อนะเพื่อนจะได้กลิ่นไหม้แอปเปิลกลิ่นมันจะไม่หอมนะครับผม คนไม่ต้องเยอะนะครับสองสามที เสร็จแล้วเนี่ย ให้ใส่น้ำเชื่อมนะครับมิตรผล ที่เราซื้อมาจากแมคโครเมื่อกี้นะครับผม ใส่ลงไปแปดสิบมิลลิลิตรนะครับเพื่อนๆนี่นะฮะใส่ลงไปได้เลยนะฮะ เคล็ดลับความอร่อยนะครับผม เสร็จแล้วก็คนให้เข้ากันนะครับผม เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วเพื่อนๆไม่ต้องเอาร้อนมากนะครับผมปิดแก๊สได้เลย โอเคต่อขั้นตอนต่อไปนะครับจะเป็นขั้นตอนบรรจุขวดขายนะครับสำหรับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆเนี่ยที่สนใจอยากทำขายใช้ขวดขนาดหนึ่งลิตรนะครับเพื่อน แล้วก็ใช้ที่กรองนะครับผมก็คือกลวยเนี่ยจะมีที่กรองข้างในเพราะของติ่งฟงเนี่ยมันจะมีพวกเนื้อผลไม้ติดนะเพื่อนๆเสร็จแล้วนะเราก็ตักเนี่ยน้ำที่เราต้มไว้เมื่อกี้ใส่ลงไปนะครับเพื่อนสี่ร้อยมิลลิลิตรกะเอาก็ได้เอาประมาณเกือบถึงครึ่งขวดนะครับเพื่อนๆอ่าประมาณนี้นะครับผม ไม่ต้องถึงครึ่งขวดนะเพื่อนๆเอาประมาณสี่ร้อยมิลลิลิตรนะครับผม แล้วก็ใส่น้ำแอปเปิลเนี่ยที่เราทำไว้เมื่อกี้ลงไปเลยนะฮะ เอาเกือบเกือบเต็มขวดนะครับประมาณนี้โอเค เสร็จแล้วเนี่ย ใช้สลิงนะครับเพื่อนๆ ยาที่ผมใช้เนี่ยจะใช้เป็นยาฝาเงินนะครับเพื่อนๆคือเพื่อนๆเนี่ยสามารถใช้ได้ทุกยี่ห้อเลยนะครับผมวันพัทฝาเงินฝาแดง sixnine นะครับผม เค เอส ยี่ห้ออะไรก็ได้นะเพื่อนๆเพื่อเพิ่มความหวานให้น้ำนะครับผมผมเนี่ยจะใส่ลงไปนะครับผมยี่สิบมิลลิลิตรนะครับเพื่อนๆ ผมจะ mark ขีดไว้นะครับ โอเคยี่สิบมิลลิลิตรแค่นี้ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับผม โอเคแล้วก็ปิดฝานะครับ แล้วก็แช่เย็นพร้อมขายนะเพื่อนๆที่ร้านเนี่ยก็รับตัวแทนจำหน่ายอยู่นะครับผมก็มีอยู่ทั้งหมด สิบหก รสชาตินะครับเพื่อนๆถ้าเพื่อนๆสนใจอยากเป็นตัวแทนเนี่ยหรือว่าอยากรับไปขายเนี่ยสามารถติดต่อผมช่องทางตามนี้เลยนะครับผม ซึ่งผมเนี่ยอยู่ที่นนทบุรีนะครับผมบางใหญ่บางกรวยเนี่ยเพื่อนๆสามารถมารับได้หรือจะให้ส่งก็ได้นะครับผมตอนนี้เนี่ยก็มีทั้งหมด สิบหก รสเดี๋ยวผมจะยกตัวอย่างให้นะครับ ก็จะมีชาไทยนะครับเพื่อนๆมีนมเย็น อันนี้ก็จะมีสตรอเบอรี่ อันนี้บลูฮาวายนะครับผมแล้วก็มีสตรอเบอรี่โยเกิร์ตบลูเบอรี่นะครับผมลิ้นจี่ชามะนาวมีทั้งหมด สิบหก รสชาตินะเพื่อนๆยังไงเนี่ยถ้าเพื่อนๆนะครับทำเนี่ยอยากได้สูตรเพิ่มเติมเนี่ยชาไทยนมเย็นรสกล้วยอะไรเนี่ยครับผมเพื่อนๆสามารถติดต่อผมได้เลยผมไม่หวงสูตรนะเพื่อนๆผมแจกทุกคนแน่นอน ราคาขั้นต่ำนะครับเพื่อนสี่สิบห้าบาทนะครับผม ราคาขายส่งเท่านั้นนะครับผมขั้นต่ำสามสิบขวด ยังไงก็ติดต่อมาได้นะครับผมสวัสดีครับ